เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าพืชในเกม Grow a Garden มีพืชอะไรบ้างที่มีอยู่จริงในประเทศไทย และวันนี้ผมจะรวมพืชทั้งหมดที่มีอยู่ในประเทศไทยกันครับ ซึ่งผมจะขอนับแค่พืชที่มีคนปลูกเยอะๆจนเป็นของหลักในประเทศไทยนะฮะ เริ่มแอปเปิลมี โดยแอปเปิลในไทยจะมีการปลูกมากที่สุดอยู่ที่ดอยอ่างขาง จังหวัดเชียงใหม่ครับ ส่วนตัวผมแล้วผมว่าผมชอบแอปเปิลนะ รสชาติมันก็หวานๆเคี้ยวไปก็กรอบดีอะโวคาโด มี และจังหวัดที่ปลูกเยอะที่สุดในไทยก็คือเชียงใหม่อีกแล้วฮะ ไม้ไผ่ ส่วนใหญ่อยู่ในภาคเหนือ พวกจังหวัดแพร่ น่าน อะไรประมาณนี้ฮะ แต่มีหลายจังหวัดอยู่นะครับในไทย ปีแปร อันนี้ไม่มี เอาจริงๆผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีผลไม้ชนิดนี้อยู่ในโลกฮะ ส่วนใหญ่แล้วปลูกหลักๆกันที่ญี่ปุ่นนะครับ กล้วย มี เรียกได้ว่าเป็นพืชคู่บ้านคู่เมืองเราเลยนะครับ ต้นกล้วยเนี่ยมีปลูกทั่วประเทศเลย เผลอๆแถวบ้านของเพื่อนๆก็อาจจะมีปลูกกันไว้ด้วยเหมือนกันนะ ส่วนตัวผมแล้วผมชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยอะไรก็ตาม แต่ถ้าจะให้ดีกล้วยไข่จังหวัดกำแพงเพชรโคตรอร่อยครับ ต้องไปลองให้ได้ ต้นถั่วครับ มี ซึ่งมันหมายถึงส่วนของลำต้นและเถาของต้นถั่ว บีบลาม ไม่มี โดยพืชนี้จะมีต้นกำเนิดอเมริกาเหนือครับ ถ้าถามว่าคนไทยสามารถปลูกได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ แต่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ พริกหยวก มี โดยพื้นที่ที่ปลูกส่วนมากจะอยู่ในจังหวัดแพร่ เชียงใหม่ นครราชสีมา และกาญจนบุรีเป็นหลักครับ ส่วนตัวผมชอบนะพริกหยวกนะ เวลาเอามาผัดเปรี้ยวหวานก็อร่อยใช้ได้อยู่ครับ Blood Banana หรือคนไทยเรียกว่ากล้วยเลือดครับ ไม่มีนะ โดยมันจะมีถิ่นกำเนิดในเกาะชวา และสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซียครับ ส่วนในเมืองไทยก็พอมีปลูกอยู่บ้างนะ แต่อยู่ในหมวดเฉพาะกลุ่มมากกว่าครับ Blue Lollipop อันนี้ไม่มี โดยต้นนี้มักจะปลูกกันในโรงเรือน หรือที่ร่มที่มีอากาศเย็นอย่างอเมริกากับยุโรปครับ ซึ่งประเทศไทยจะมีอากาศสามฤดู เช่นร้อน <laughs> ร้อนมากแล้วก็ร้อนโคตรๆ ก็ไม่รอดอย่างแน่นอนครับ บลูเบอร์รี่ มี โดยจังหวัดที่ปลูกมากที่สุดก็คือจังหวัดราชบุรี เชียงใหม่และน่านครับ ผมว่าบลูเบอร์รี่เนี่ยต้องเลือกลูกที่สุกๆหน่อยนะครับ ถ้าสุกเนี่ยก็หวานใช้ได้ ถ้าไม่สุกก็คือเปรี้ยวเลย เอาไปทำพวกขนมก็อร่อยใช้ได้เลยครับ โกโก้ มี ในพื้นที่ที่ปลูกโกโก้มากที่สุดจะอยู่ที่ภาคเหนือ อย่างจังหวัดเชียงราย พิษณุโลก เชียงใหม่ และตากครับ สำหรับผมโกโก้เนี่ยถือว่าเป็นของอร่อยสำหรับผมเลยครับ ไม่ว่าจะแปรรูปเป็นอะไรถือว่าใช้ได้หมด ไม่ว่าจะเอาไปทำเป็นเครื่องดื่ม หรือว่าช็อกโกแลต ผมชอบหมดเลย กระบองเพชร มี นี่เป็นพืชอีกหนึ่งชนิดที่เรียกได้ว่ามีปลูกกันทั่วในประเทศไทยเลยครับ เพราะว่าสามารถปลูกได้ง่าย และยังดูแลได้ง่ายอีกด้วย ส่วนแหล่งที่ปลูกเยอะที่สุดในไทย จะเป็นพิษณุโลก และนครราชสีมาครับ สำหรับผมแล้ว ส่วนตัวเลยผมไม่ค่อยชอบพืชมีหนามเท่าไหร่ครับ แคนตาลูป มี ซึ่งแคนตาลูปเนี่ยเราสามารถปลูกได้ทั้งประเทศไทยเลยครับ แต่ที่เยอะที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว ถือว่าเป็นหนึ่งแหล่งปลูกแคนตาลูปรายใหญ่เลยแหละครับ สำหรับผมแคนตาลูปถือว่าอร่อยมากนะ เพราะมันมีทั้งความหอมและความหวาน ถ้าเอาไปแช่เย็นแล้วกินเนี่ยบอกเลยว่าอื้อหือแซ่บเวอร์ แครอท มี จังหวัดที่ปลูกแครอทเยอะที่สุดก็คือเชียงใหม่กับเชียงรายครับ ซึ่งผมก็ชอบแครอทนะ แต่ทานมากไม่ดีนะครับ เพราะมันเป็นแป้ง ดอกกระหล่ำมี โดยจังหวัดที่ปลูกเยอะที่สุด จะอยู่ในภาคเหนืออย่างจังหวัดแพร่ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงรายและตากครับ ส่วนตัวดอกกระหล่ำผมจะชอบเอามาผัดน้ำมันหอย บอกเลยว่าแซ่บเวอร์ cherry blossom ในไทยจะเรียกกันว่านางพญาเสือโคร่งครับ แน่นอนว่ามี โดยส่วนมากก็จะมีอยู่ในภาคเหนือครับ อย่างที่ภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลก เชียงใหม่ เชียงราย และพะเยา เพราะต้นไม้ชนิดนี้จะชอบอากาศหนาวเย็นครับ เลยทำให้โตดีในภาคเหนือ และผมขอบอกเลยครับว่า นี่แหละครับที่เรียกว่าซากุระในเมืองไทย เพราะเวลาต้นนางพญาเสือโคร่งออกดอก จะมีสีชมพูบานสะพรั่งเลยแหละครับ มะพร้าว มี เป็นพืชที่ปลูกมากที่สุดในภาคใต้ของไทยเลยแหละครับ โดยจังหวัดที่มีพื้นที่ปลูกมากที่สุด ก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สำหรับผมแล้วมะพร้าวเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผลไม้ที่ผมชอบดื่มน้ำมากที่สุด แต่ถ้าจะกินเนื้อขอเป็นมะพร้าวอ่อนนะครับ ข้าวโพด มี ซึ่งจะปลูกมากที่สุดในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ โดยเฉพาะข้าวโพดที่เอาไว้เลี้ยงสัตว์ ถือว่าเป็นแหล่งเพาะปลูกสำหรับเลี้ยงสัตว์ทั่วประเทศเลยแหละครับ ส่วนตัวผมก็ชอบนะข้าวโพด แต่ถ้าเป็นข้าวโพดขอเป็นข้าวโพดหวานนะ แครนเบอรี่ ไม่มี โดยต้นกำเนิดของแครนเบอรี่จะมาจากแถบอเมริกาเหนือครับ ส่วนในประเทศไทยก็มีข้อมูลของกลุ่มผู้ปลูกในไทยว่าแครนเบอรี่ไม่ค่อยเติบโตดีในประเทศไทยสักเท่าไหร่ครับ crimson vine ไม่มี crimson vine จะเป็นพืชตระกูลองุ่นที่มีถิ่นกำเนิดแถบเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ เช่นญี่ปุ่น เกาหลี และตะวันออกของรัสเซียครับ โคครัส ไม่มี โดยจะมีต้นกำเนิดมาจากแถบเมดิเตอร์เรเนียน และยุโรปตอนใต้ครับ ดอกแดฟโฟดิล ไม่มี มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่บริเวณภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียน และยุโรปตอนใต้ ถึงกลาง เช่นสเปน โปรตุเกส ฝรั่งเศส และอิตาลีครับ แดนดิไลออน ไม่มี จะนับว่ามีในเมืองไทยไหม ก็ถือว่ามีนะครับ แต่ไม่ได้ปลูกในเชิงพาณิชย์ทั่วไป เหมือนพืชเศรษฐกิจครับ เน้นปลูกในกระถางเล็กๆมากกว่า ซึ่งแดนดิไลออน ก็ถือเป็นวัชพืชป่านะครับ เพราะมันจะขึ้นในพื้นที่แสงแดดจัด ดินร่วน หรือฟุ้งฝุ่น เช่นข้างถนน สวนหลังบ้าน และทุ่งโล่ง แก้วมังกร มี จังหวัดที่ปลูกมากที่สุดในประเทศไทยก็คือ จังหวัดเลยครับ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าแก้วมังกรเนี่ย ผมไม่เคยชอบเม็ดมันเลย ไว้มีแก้วมังกรไร้เม็ดแล้วค่อยบอกผมละกัน พริกชี้ฟ้า มี ก็เรียกได้ว่าสามารถปลูกได้ทุกที่ในประเทศไทยเลยครับ เพราะพริกชี้ฟ้าถือว่าเป็นผักสวนครัว และยังปลูกได้ง่ายอีกด้วย ส่วนจังหวัดที่ปลูกมากที่สุดก็คือจังหวัดน่านครับ สำหรับผมและพริกชี้ฟ้า ส่วนมากจะได้กินจากซอสพริกศรีราชามากกว่าครับ ทุเรียน มี ใช่ครับ ราชาผลไม้ของประเทศเรา มีปลูกมากที่สุดเนี่ย จะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีกับชุมพรครับ สำหรับผมแล้ว ทุเรียนเนี่ยถือว่าเป็นผลไม้สุดโปรดปรานเลย อย่างน้อยปีหนึ่งก็ต้องได้กินสักครั้งแหละวะ มะเขือม่วง มี โดยจังหวัดที่มีการปลูกมากที่สุดนั่นก็คือ เชียงใหม่ พะเยา เชียงราย ลำพูน ซึ่งจะมีอากาศเย็นกว่าภาคอื่น และมีงานวิจัยเกี่ยวกับมะเขือม่วงในพื้นที่สูง ส่วนรองลงมาก็คือกาญจนบุรี และจังหวัดภาคกลาง ซึ่งเป็นแหล่งส่งออกเลยแหละครับ สำหรับผมแล้วมะเขือม่วง ผมไม่ค่อยได้ทานมากเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะทานเป็นมะเขือยาวเผามากกว่า Elephant Ear หรือกล้วยพัดยักษ์ มี ก็จะมีปลูกในไทยแบบแพร่หลายมาก ทั้งในสวนบ้าน ตลาดต้นไม้ และร้านต้นไม้ประดับ โดยจะพบได้มากสุดในจังหวัดกาญจนบุรีครับ อย่างสายพันธุ์ไทยแลนด์ไจแอนท์เป็นพันธุ์พื้นบ้านที่พบได้ตามธรรมชาติในจังหวัดกาญจนบุรี เฟโฮอา ไม่มี ซึ่งเจ้าพืชชนิดนี้ออกเสียงยากมากครับ มีทั้งฟีโจอา เฟโจอา แล้วก็เฟโฮอาครับ เพราะงั้นผมขอเรียกว่าเฟโฮอานะ ซึ่งตอนที่ผมเห็นชื่อครั้งแรก ก็รู้ได้เลยว่าไม่คุ้นเลยครับ แถมยังมีถิ่นกำเนิดจากในเทือกเขาสูงของบราซิลตอนใต้ อาร์เจนตินา อุรุกวัย ปารากวัย และโคลอมเบียครับ Foxglove หรือชื่อในไทยคือดอกถุงมือจิ้งจอก มี โดยจะพบได้มากสุดในสถานที่ท่องเที่ยว หรือสวนไม้ดอกบนดอยอินทนนท์ครับ ซึ่งตัวผม ผมแทบจะไม่รู้จักมันเลย เอาไว้ไปดอยอินทนนท์ครั้งหน้า ต้องคอยสังเกตเลยครับว่ามันเป็นยังไง องุ่น มี นี่ก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่ปลูกเยอะมากในไทยนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มปลูกองุ่นสด และองุ่นแปรรูปครับ ปลูกเยอะที่สุดจะเป็นภาคกลางฝั่งตะวันตก อย่างจังหวัดราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร ส่วนกลุ่มที่สองจะปลูกเพื่อเอาไว้ทำไวน์ครับ จะอยู่ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ส่วนตัวผมชอบองุ่นไร้เมล็ดนะ แล้วถ้าเอาไปแช่ตู้เย็น และกินตอนเย็นๆเนี่ย บอกเลยว่าอร่อยมากครับ แอปเปิลเขียว มี โดยพื้นที่ปลูกเยอะที่สุด จะอยู่ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ แอปเปิลเขียวเนี่ยผมก็ชอบนะ แต่จะชอบยิ่งกว่าถ้ามีอะไรจิ้มด้วยครับ เพราะกินแต่แอปเปิลเขียวอย่างเดียวมันเปรี้ยวเกิน Honeysuckle หรือชื่อไทยก็คือสะเดาลิ้นทอง มี ถือเป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกในเมืองไทยมากๆ สามารถพบได้ในธรรมชาติ บนที่สูงของภาคเหนือ และภาคตะวันตกเฉียงเหนือครับ กีวี มี โดยกีวีในประเทศไทยจะปลูกมากที่สุดที่ดอยอ่างขาง ขุนวาง โดยจะเป็นโครงการหลวงในจังหวัดเชียงใหม่ครับ สำหรับผมแล้ว ผมชอบกีวีมากครับ โดยเฉพาะถ้าเอาไปปั่นหรือไปทำสมูทตี้เนี่ย สุดยอดเลย ลาเวนเดอร์ มี โดยที่ปลูกลาเวนเดอร์เยอะที่สุด จะอยู่ที่ดอยอ่างขาง ในจังหวัดเชียงใหม่ครับ และจะเห็นได้มากในพื้นที่ที่มีอากาศเย็น และแห้งกว่าพื้นที่อื่นของประเทศ ซึ่งปลูกเพื่อการท่องเที่ยว หรือเป็นไม้ประดับในสวน เลมอน มี โดยจังหวัดที่ปลูกเยอะที่สุด ก็จะมีจังหวัดราชบุรี ชลบุรี เลย และนนทบุรีครับ ส่วนตัวผมชอบเลมอนนะ เอามาทำน้ำนี่คืออร่อยมาก ไลแลก ไม่มี โดยมันจะเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในยุโรป มะนาว มี ซึ่งสามารถปลูกได้ทั่วประเทศเลยนะครับ เป็นพืชผักสวนครัวที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ดอกบัว มี ดอกบัวถือเป็นพืชที่เราหาได้ทั่วไปในไทยเลยครับ แต่ในจังหวัดที่ปลูกเยอะที่สุดในประเทศไทยก็คือ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี มะม่วง มี อีกหนึ่งผลไม้ชื่อดังอยู่คู่เมืองไทย และจังหวัดที่ปลูกเยอะที่สุดก็คือ จะอยู่ในภาคเหนือ โดยเฉพาะที่พิษณุโลก ที่เป็นจังหวัดหลัก สำหรับผมมะม่วงเนี่ย ล่าสุดน้ำมะม่วงที่ผ่านมา คือแทบจะแจกกันฟรีเลยครับที่บ้าน เยอะเกิน มานูก้าฟลาเวอร์ ไม่มี ซึ่งมานูก้าฟลาเวอร์ จะมีต้นกำเนิดในประเทศนิวซีแลนด์ และประเทศออสเตรเลียครับ ดอกชมจันทร์ มี ซึ่งดอกชมจันทร์สามารถพบเห็นได้ทั่วไปในจังหวัดสระบุรี ลพบุรี นครปฐม มักจะปลูกเพื่อประดับบ้าน เห็ด แน่นอนครับว่ามี เห็ดปลูกในไทยมีหลายชนิดเลย และมีทั้งการที่ปล่อยให้ขึ้นเองตามธรรมชาติ รวมไปถึงการปลูกในเชิงพาณิชย์ด้วยนะครับ เนตตาลีน ไม่มี เจ้านี่จะมีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนครับ แต่ว่าในตอนนี้ก็เริ่มปลูกในไทย โดยเฉพาะโซนภาคเหนือแล้วนะครับ ไนท์เชด มี แต่ไนท์เชดจะเป็นตระกูลพืชที่เป็นทั้งด้านอาหาร ยา และไม้ประดับ ออเรนจ์ทิวลิป ไม่มี ซึ่งดอกทิวลิปจะเป็นพืชพื้นเมืองดั้งเดิมของเอเชียกลาง มะละกอ มี ก็เป็นอีกหนึ่งพืชคู่บ้านคู่เมืองเราเลยแหละครับ ทำให้มีการปลูกอย่างแพร่หลายทั่วไทย โดยมากที่สุดจะอยู่ที่ภาคตะวันออก เช่นจังหวัดระยอง กับจันทบุรีครับ สวรส มี จะปลูกเยอะที่สุดในภาคเหนือครับ ผมว่าสวรสเนี่ย เอาไปทำน้ำปั่นกินคู่กับส้มนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับ พีช มี ปลูกมากที่สุดในพื้นที่สูงของภาคเหนือครับ โดยส่วนตัวผมว่าลูกพีช ผมไม่ค่อยได้กินสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกพีชอบแห้งก็พอได้กินบ้าง ลูกแพร มี ลูกแพรจะปลูกเยอะที่สุดในพื้นที่สูงของภาคเหนือครับ สำหรับผมแล้วลูกแพรเนี่ยผมไม่เคยกินมาก่อนนะ เพราะงั้นก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง พริก มีอย่างแน่นอนครับ เรียกได้ว่าปลูกกันเยอะมากในประเทศไทย เป็นพืชสวนครัวที่อยู่คู่กับคนไทยเลยก็ว่าได้ครับ ผมว่าพริกเนี่ยถ้าหั่นแล้วเอาไปกินกับข้าวผัดตอนร้อนๆ ผมบอกเลยว่าสุดยอดเลยครับ สับปะรด มี และมีปลูกเยอะที่สุดในประเทศไทย ก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมสับปะรดของประเทศเลยก็ว่าได้ครับ ลิลลี่สีชมพู มี แต่ส่วนมากจะปลูกอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย พริกลี่แพร หรือกระบองเพชรโนปาล ไม่มี มีถิ่นกำเนิดจากทวีปอเมริกา โดยเฉพาะในเขตทะเลทราย ส่วนในไทยก็มีที่น้ำเพชร แต่ว่าในตอนนี้ก็ยังถือว่ามีปลูกอยู่ไม่มากครับ ฟักทอง มี เป็นพืชที่มีปลูกกันเยอะในไทย โดยจังหวัดที่ปลูกมากที่สุด จังหวัดอุบลราชธานีครับ สำหรับผมถ้าพูดถึงฟักทอง ต้องฟักทองชุบแป้งทอด จิ้มน้ำจิ้มถั่วครับ แซ่บหลาย กะหล่ำปีม่วง มี และปลูกมากที่สุดจะอยู่ที่ภาคเหนือ ซึ่งผมว่ากะหล่ำปีม่วงเนี่ย มันจะเหนียวๆกว่ากะหล่ำปีธรรมดาเยอะเลยนะครับ ซึ่งผมชอบกะหล่ำปีธรรมดามากกว่านะ ดาเลียสีม่วง ไม่มี ดอกดาเลียสีม่วงจะมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเม็กซิกันครับ ราสเบอร์รี่ ไม่มี แต่ก็ยังถือว่าปลูกได้ในเมืองไทยอยู่บ้างนะครับ แต่อาจจะไม่ได้แพร่หลายมาก กุหลาบ มี เรียกได้ว่ามีปลูกในไทยกันแพร่หลายเลยเลยครับ แต่มีจังหวัดที่ปลูกกุหลาบเยอะที่สุดในไทย ก็คือจังหวัดตาก อำเภอพบพระ เป็นดอกไม้ที่ผมบอกเลยว่า ไม่ค่อยได้ในช่วงวาเลนไทน์สักเท่าไหร่นะครับ มะเฟือง มี และไม่ปลูกในไทยค่อนข้างทั่วไปครับ สำหรับผมคือไม่กินนะมะเฟืองเนี่ย สตรอเบอรี่ มี ส่วนมากจะปลูกได้ดีในภาคเหนือครับ โดยที่ได้ปลูกเยอะมากก็คือ อำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่ และได้รับการยอมรับว่าเป็นแหล่งปลูกสตรอเบอรี่ใหญ่ที่สุดในไทย พื้นที่ปลูกกว่า สามพัน ไร่เลยแหละครับ น้อยหน่า มี โดยจะปลูกมากที่สุดอยู่ที่ภาคเหนือ อย่างจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเชียงดาว ส่วนตัวผมชอบน้อยหน่ามากๆ ทุกๆปีจะต้องได้ทานหนึ่งครั้งอย่างแน่นอน ดอกทานตะวัน มี และปลูกเยอะที่สุดก็คือจังหวัดลพบุรี เรียกได้ว่าปลูกเยอะมาก จนมีช่วงให้ไปถ่ายรูปกันเลยครับ สำหรับผมแล้วดอกทานตะวันเนี่ย มีเอาไว้กินเม็ดดอกทานตะวันเท่านั้นแหละ มะเขือเทศ มี ก็ถือว่าเป็นพืชผักสวนครัวที่มีปลูกกันแพร่หลายในไทยมากๆเลยครับ ซึ่งมะเขือเทศเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะ อร่อยอยู่ครับ ใส่ในข้าวผัดก็อร่อย Traveler Fruit หรือ Traveler Palm ในไทยจะเรียกว่ากล้วยพัด ก็มีปลูกในไทยนะครับ มีการปลูกในไทยเยอะพอสมควร โดยจะนิยมปลูกในสถานที่ต่างๆ เช่นวัด สวนสาธารณะ รีสอร์ทและบ้านพักอาศัยครับ กาบหอยแครง ไม่มี มีถิ่นกำเนิดที่ทวีปอเมริกากลาง แต่ถ้าถามว่าในไทยมีไหม ก็มีนะครับ แต่ไม่ได้ปลูกกันเยอะมาก มีคนปลูกเป็นงานอดิเรก หาได้ง่ายจากร้านต้นไม้บางร้านครับ ข้าวโพดม่วง มี ถือว่าเป็นพืชที่ปลูกเยอะพอสมควรในไทยครับ โดยจังหวัดที่ปลูกมากที่สุด จะอยู่ที่ตำบลโนนทอน จังหวัดขอนแก่นครับ แตงโม มี ถือว่าเป็นอีกผลไม้ที่นิยมในไทยมากๆเลยครับ แถมมีเมนูอย่างน้ำแตงโมปั่นที่เป็นที่นิยมในชาวต่างชาติมากๆ และเป็นผลไม้ที่ปลูกกันทั่วประเทศไทย โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ